สวัสดีครับ พบกับช่อง Pangya Chalee อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูผักที่ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ในบริเวณบ้าน นี่บ้านอยู่นี่ครับ เราแสงนิดนึง นี่เป็นลาน ต้นมะม่วง นี่เป็นที่ลุ่มน้ำ ปลูกผักแว่น อันนี้เป็นที่ปลูกผักแว่น ก็ได้เก็บกิน ผักแว่นนี่ ไม่พอขายครับผม ก็กำลังขยายพื้นที่ปลูกด้านหลังอยู่ มีผักพายปลูกไว้ แล้วก็ ปักต้นข้าวให้ผักพายมันพิง ยืนต้นสวยๆก็เก็บได้ผักพายหรือผักก้านจองอีสานผักก้านจอง นี่ผักแว่นก็ได้เก็บตลอดครับผม เป็นกำ สิบบาท ห้าบาทเนี่ยครับได้ส่งตลอดนะครับ ไม่พอขายครับผม ก็วิธีการก็คือเรา ดายหญ้าปรับพื้นที่บริเวณที่ลุ่มน้ำขังนะครับ แล้วก็ย่ำให้มันดินมันเป็นโคลน แล้วก็เอาผักแว่นมาปลูกแค่นั้นเองไม่ต้องใส่อะไรเลย มันก็จะงามของมันเองอัตโนมัติมีน้ำฝนไหลมาที่ชุ่มน้ำนี่ครับ นี่รอยเก็บยอดไปแล้ว ผักแว่น ผัก ห้าบาทสิบบาทแต่ตลาดรับไม่อั้นครับผม ใครที่มีพื้นที่ว่างที่ลุ่มน้ำ อยากทดลองปลูกปลูกไว้กินเอง ปลูกไว้ขาย ทำได้ครับผม นำไอเดียนี้ไปเลยนะครับผม ง่ายๆครับ ทำให้เป็นที่ลุ่ม อ่าเรียบๆให้เราดูระดับน้ำด้วยนะครับว่ามันเป็นแอ่งให้เรียบๆเท่ากัน แล้วก็เอาผักมาวางแค่นั้นแหละครับผมเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง เราก็มีหน้าที่เก็บยอดที่มันเลื้อยออกมาจากข้างนอกนี่ครับเก็บสวยๆเลย ยอดที่เลื้อยออกมาที่เห็นชัดๆนี่ก็เก็บได้นั่นก็ผักก้านจองก็ปลูกร่วมกันได้นะครับอันนั้นไว้กินเองไม่ได้ขายก้านจอง แต่ผักแว่นนี้ทั้งกินทั้งขายครับผม ปลูกไว้แทบอันนี้คือไม่พอขายครับผมเท่าไหร่ก็รับ แม่ค้านี่รับไม่อั้นเลยทั้งร้าน ตลาดชุมชนแล้วก็ตลาดใหญ่ตลาดสด รับไม่อั้น เป็นไอเดียนะครับผมใครที่ยังไม่รู้จะปลูกผักอะไร ลองปลูกผักแว่นดูนะครับผม ทำแปลง มีน้ำขังแล้วก็มีดินโคลน วางได้เลย ขยายได้เลยครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ผักแว่นผักห้าบาทตลาดรับไม่อั้น ครับผม